สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกียรติเพิ่มยอดขายจาก Chapter Unity ครับ วันนี้จะมาพูดถึงความประทับใจที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับ BNI นะครับ โดยปกติครับอาชีพผมเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเป็นวิทยากรนะครับ ก็จะให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการนะครับ และแน่นอนครับ ผมเองก็ต้องหาช่องทางหรือเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆ มาตอบโจทย์ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการที่ผมดูแลอยู่นะครับ BNI ครับตอบโจทย์ ห้า Pain Point ของผู้ประกอบการที่ผมมองได้เลยว่านี่คือประโยชน์จริงๆ ที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับทั้งธุรกิจผมและธุรกิจของท่านครับ อย่างแรกครับเวลาเราทำธุรกิจเนาะเราก็ต้องนึกถึงในส่วนของลูกค้าใหม่ๆนะครับโดยปกติครับเราอาจจะทำการตลาดทางด้านออนไลน์ไปออกงานอีวงอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับซึ่งนั่นก็เป็นปกติที่ต้องทำครับแต่จะดีกว่าไหมครับถ้าวันนี้เรามีช่องทางเพิ่มขึ้น และเป็นการตลาดแบบ word of mouth หรือการตลาดแบบ referral marketing นั่นก็คือการบอกต่อนั่นเองครับ BNI ครับเป็นช่องทางในการที่จะเพิ่มลูกค้าใหม่ให้กับเราได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยต้นทุนที่ต่ำนะครับนั่นคือ benefit ที่หนึ่งที่เราจะได้นะครับ benefit ที่สองครับนั่นก็คือในเรื่องของต้นทุนของสินค้าและบริการต่างๆครับอย่างที่บอกครับเวลาเราเข้ามาใน BNI ครับก็จะมีผู้ประกอบการครับที่เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือผู้บริหารที่มีอำนาจในการตัดสินใจได้ในทันทีครับ BNI ฮะเป็นเหมือนกระเป๋าโดเรมอน ท่านอยากได้สินค้าอะไร ท่านอยากได้บริการอะไรครับ ท่านแค่บอกเพื่อนลงไปในกลุ่ม บอกเพื่อนลงไปในแพลตฟอร์มครับ ท่านก็จะได้สินค้านั้นในราคาที่เป็นต้นทุนจริงๆนะเพราะฉะนั้นต้นทุนในกระเป๋าก็ลดลง save เงินในกระเป๋านะครับ อย่างที่สามครับ pain point อันนึงครับเวลาเราทำธุรกิจก็คือทีมนะครับ ทีมในที่นี้ฮะไม่ว่าจะเป็นเซลล์นะครับ operation อะไรต่างๆนะครับ เพื่อนเราครับมีหน้าที่เป็นทีมให้กับเรานะครับทำหน้าที่เป็นทั้ง sales director sales executive นะครับช่วยขายสินค้าและบริการให้กับเรานะครับรวมถึงครับเราทำหน้าที่เป็นทั้ง contractor ให้กับเราได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างผมเองครับเข้ามาอยู่ในกลุ่มก็จะมีพรรคพวกเพื่อนๆนะครับที่เราฟอร์มตัวกันเป็นทีมเข้าไปหาลูกค้ากลุ่มเดียวกันเป็น one stop service ให้กับลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีทีมเพิ่มขึ้น และต้นทุนของการจ้างบุคลากรก็จะน้อยลงครับเพราะว่าเราอยู่กันเป็นพรรคพวกเป็นทีมเดียวกันนะครับข้อที่สี่ครับคือเรื่องของการพัฒนาตนเองนะครับการเป็นผู้ประกอบการครับถ้าเราไม่พัฒนาตนเองไม่ reskill ไม่ upskill ไม่เรียนรู้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะครับสิ่งที่ตามมาคือธุรกิจเราก็จะเอาไปนะครับใน BNI ครับมีหลักสูตรฝึกอบรมให้เราฝึกอบรมในการพัฒนาตนเองทั้งในเรื่องของการสื่อสารการนำเสนอธุรกิจ หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆเราครับเขาทำหน้าที่เป็นเหมือน consult ให้กับเรานะครับมีโอกาสในการพัฒนาตัวเราเองนะครับรวมถึงนะมีเลเวลในการพัฒนาตัวเองให้เป็น leader ในกลุ่มต่างๆนะครับอย่างผมเองครับเข้าไปตอนแรกก็เป็นแค่สมาชิกนะครับหลังจากนั้นครับก็มีโอกาสในการพัฒนาตัวเองครับไปเป็น team leader นะครับดูแลเรื่องของการเติบโตขององค์กรนะครับหรือ Growth Coordinator นั่นเองนะครับและปัจจุบันครับผมก็ยังได้มีโอกาสนะครับมาเป็น ดี เอ็น เอ Ambassador ในการที่จะ สร้างกลุ่มใหม่ๆนะครับเชิญชวนผู้ประกอบการมารวมกลุ่มกันสร้าง Ecosystem ใหม่ๆ เพื่อขยับขยายธุรกิจซึ่งกันและกันนะครับและข้อที่ห้าครับนั่นก็คือการที่เราขยายธุรกิจหรือการทำ business development ครับการหา new S curve ของธุรกิจไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะครับการที่เราจะ diversify ธุรกิจของเราเนี่ยไม่ง่ายนะครับแต่วันนี้ครับถ้าเรามีเพื่อนมีทีมนะครับเราจะเห็นมุมมองใหม่ๆ เห็นมิติใหม่ๆมีโอกาสจับมือครับพรรคพวกเพื่อนๆเพื่อสร้างธุรกิจใหม่ๆครับนำจุดแข็งของเราครับไปปิดจุดอ่อนของเพื่อนนำจุดแข็งของเพื่อนครับมาปิดจุดอ่อนของเรา ยกตัวอย่างผมครับเป็นงานทางด้านวิทยากรทางด้านเรื่องของการตลาดออนไลน์นะครับในเรื่องของการทำธุรกิจครับจับมือกับเพื่อนครับที่มีความถนัดทางด้านเรื่องของการพัฒนาอสังหาครับเราก็ได้ new business model ใหม่ๆ เกิดขึ้นนะครับอย่างนี้ครับเป็นโอกาสที่ตอบโจทย์ pain point ให้กับธุรกิจของพวกเรานะครับนี่คือความประทับใจที่ผมได้มีโอกาสร่วมงานร่วมจอยกับ BNI ครับและสุดท้ายครับ BNI ครับทำให้เราเนี่ยลดอัตราลงได้มากครับเพราะว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจหรือประสบความสำเร็จในเครือข่ายของ BNI ครับเราเริ่มจากการให้ครับ Give again ผู้ให้ย่อมได้รับครับ ก็ขอบคุณ BNI ครับที่ทำเครือข่ายดีๆ แบบนี้ขึ้นมา และขอขอเชิญชวนครับ ผู้ประกอบการทุกท่านครับ ถ้าอยากมีโอกาสใหม่ๆ อยากจะขยายธุรกิจของท่านมาร่วมจอยกันใน BNI ครับ ขอบคุณครับ